สวัสดีค่ะ วิดีโอนี้จะเป็นตอนที่ สาม สำหรับวิธีการ ถักเสื้อต่อดอกลายหกเหลี่ยมนี้นะคะ หลังจากที่เราถัก นะคะให้ได้ความยาวของ เอ่อรอบหน้าอกหรือรอบลำตัวของเราแล้วแต่อันนี้แล้วแต่เราเลยนะว่าใครชอบใส่เสื้อที่แบบหลวมๆหรือแบบ ขนาด ไม่หลวมมากหรืออะไรอย่างเงี้ยนะคะอันนี้อันนี้แล้วแต่เราเลยนะหลังจากที่เราถักได้จำนวนดอกนะคะ รอบลำตัวเราเป็นที่ต้องการแล้วให้เราเว้นไว้หนึ่งดอก อ่าสมมุติว่าสมมุติว่ารอบอกอยู่ที่ เอ่อสามสิบสองนะคะ เราถักมาได้สักประมาณสามสิบให้หยุดก่อน เหลือไว้หนึ่งดอกเพื่อที่เราจะมาเชื่อมสองตัวนี้เข้าด้วยกัน นะคะลักษณะของเสื้อเนี่ยเราจะทำให้มันเป็นวงกลม งงไหม ไม่งงเนาะนะคะ หลังจากที่เราถักให้ได้ความยาวของเรากะ ว่าถ้าสมมติว่าเราต่ออีกดอกหนึ่งแล้วเราจะได้ความยาวรอบลำตัวของเราเป็นที่ต้องการ เราก็คราวนี้เราก็จะมาเชื่อมกันสองจุด เพราะเดี๋ยวครูยิ่งพูดคุณยิ่งงง อ่านะคะ คราวนี้เราจะมาเชื่อมกันสองจุดอ่า จุดแรกจุดแรกนะคะ จุดแรกครูบอกแล้วว่า มันจะต้องเหลือตรงนี้ด้านละหนึ่ง ตรงที่เชื่อมเนี่ยเราจะเชื่อมสองดอกใช่ไหม อันนี้ อันนี้ก็เหมือนกันนะคะเราจะเหลือตรงนี้หนึ่งแล้วเราก็จะเชื่อมสองดอก วิธี ถักเสื้อต่อดอกสิ่งที่จะขาดไม่ได้เลยนะก็คือไอ้ตัวเนี้ยตัวตัว เนี่ยตัว marker เนี่ยนะคะถ้าจะไม่ให้งง ให้เราใส่ไว้ ให้เราใส่ไว้อย่างนี้ อันนี้คือจุดที่เราจะเชื่อม นะคะอ่ะอีกด้านหนึ่งเหมือนกันให้เราใส่ไว้ อันนี้คือจุดที่เราจะเชื่อม อ่ะแล้วเราก็จะมาเชื่อมกันนะคะ ครูจะถักให้มันสมบูรณ์แค่ด้านเดียว อีกด้านหนึ่งครูก็จะถักครึ่งดอก ครูถักรอครึ่งดอก ครึ่งดอกนี่ก็คือพอหนึ่งคอสี่ครั้งใช่ไหมคะแล้วก็ตามด้วยโซ่สอง หยิบไอ้ตัวที่จะเชื่อมมาเห็นไหมพอเราใส่ตรงนี้แบบนี้แล้วมันก็ทำให้เราสังเกตง่ายไม่งง นะคะแทงลงไปแล้วก็เชื่อมปกติ หันมาด้านนี้ ครูต้องอธิบายใหม่ไหมว่าเชื่อมแบบไหน เวลาเราถักตามงานในวิดีโอนะคะ ตอนแรกนะครูอยากจะแนะนำให้อย่าเพิ่งถักตาม ให้ดูไปก่อนรอบนึง ทำความเข้าใจมันก่อนรอบนึงนะคะ มันจะไม่เสียเวลามากเท่าไหร่หรอก ดีกว่าที่แบบเราทำไปแล้วเรางงๆแล้วเรามาเลาะ เนาะ ดูไปรอบนึงก่อนนะคะ นี่เห็นไหมเวลาเราใส่มาร์กไว้ มันก็จะทำให้เราไม่งงอ่ะ อ่ะ เห็นไหมคะ ลักษณะของงานจะเป็นแบบนี้ หลังจากนั้นนะคะ ตรงนี้ ตรงนี้ เราก็จะมาทำอีก หนึ่งดอกใช่ไหม อ่ะ เรามาทำอีกหนึ่งดอก ลักษณะงานจะเป็นแบบนี้ เห็นไหม หลังจากเราได้แบบนี้แล้วนะคะ เราก็ขึ้นมาอีก ครึ่งดอก ครึ่งดอกก็คือ พอหนึ่งคอสี่ขานี้ใช่ไหม แล้วก็โซ่สอง หยิบอีกด้านหนึ่งมา หยิบอีกด้านหนึ่งมาที่เราทำสัญลักษณ์ไว้เมื่อกี้ แต่ดูนะคะว่าอย่าให้มันบิดนะ อย่าเพลิน อ่ะ เพราะสิ่งที่ครูพูดเนี่ย ครูทำเพลินมาละ พอมีอีกที่หนึ่ง อ้าว เกิดอะไรขึ้นนี่ อ่ะนะคะ พอเราได้ครึ่งดอกแบบนี้ เห็นไหม ว่าตรงนี้ที่เราทำสัญลักษณ์ไว้ เราก็เชื่อมมัน ครูจะใช้คำว่าเชื่อมปกตินะคะ เราก็จะเชื่อมดอกปกติมา เพราะถ้ามาถึงตรงนี้ครูคิดว่าคุณเข้าใจแล้วนะคะ ถ้าเราเชื่อมดอกแรกได้ดอกต่อๆไปมันก็ไม่ยาก อ่ะ อีกอันนึง แล้วเราก็จะมาจบลงด้วยโซ่ห้า หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า มาตรงนี้ อ่ะ นะคะ แล้วก็จบปกติ ตัดซ่อนด้ายให้เรียบร้อย เวลาเราซ่อนด้ายให้เราซ่อนไปตามโซ่เนาะ อ่ะ ซ่อนให้เรียบร้อยนะคะ คราวนี้มาดูลักษณะของงาน เห็นไหม พอเราทำเครื่องหมายไว้ มันก็จะไม่งง ลักษณะของงานมันก็จะได้แบบนี้นะคะ เราก็จะได้แบบนี้ ครูจะบอกเทคนิคอย่างว่า เอ่อ พอเราถักแถวแรกได้ ให้เรานำไปรีดก่อนนะคะ ให้เรานำไปรีดก่อนว่า พอเรารีดออกมาเนี่ย รอบอกที่ได้มันขยายมากน้อยแค่ไหน เพราะว่าถ้าสมมติว่ามันขยายมากเกินไป ตอนนี้เราก็ยังที่จะมาเลาะนะคะ มาเลาะแล้วก็ทำให้มันเข้ามามาให้มันแคบเข้าได้ แต่ถ้าสมมติว่าคุณไม่รีด คุณถักไปเรื่อยๆเรื่อยๆนะคะ จนแทบจะแทบจะจบชิ้นงานแล้วคุณมารีด บางครั้งนะคะ ด้ายที่เราใช้อะนะ มันจะยืดจนเกินไป จากไซส์ที่เราวัด เราวัดดีแล้วว่า เอ๊ะ มันน่าจะอยู่ที่ สี่สิบ นะคะ พอเรามารีด มันอยู่ที่ สี่สิบสี่ หรือ สี่สิบสอง มันยืดจนเกินไป มันจะทำให้ เอ่อ ใส่ออกมาแล้วไม่สวยนะคะ ฉะนั้นว่าก่อนอื่นเลย พอเราถักได้หนึ่งแถวแล้ว ให้เราไปรีดนะคะ แล้วเจอกันวิดีโอต่อไปนะคะ